ครับวันนี้เราพามาดูการดูตอบลูนั่นเพื่อนนะการดูตอบลูเนาะว่าอันนี้คือ blue คริสอันนี้คือ blue ธรรมดาเรามาดู blue ธรรมดา นะครับผมอันนี้คือ blue ปกตินะพี่จ๋า นี่คือ blue ทั่วไปนะ blue ที่เราเจอทั่วไปจะเป็นตอทรงนี้นะครับผม ตอที่เราดู ที่เราเจอทั่วไปจะเป็นทรงนี้ แต่ตอนนี้คือตอคริสนะครับผมคริสตาต้าเนาะเป็นคริสตาต้าที่ผลิตแปลกจากคริสจาก ตอบลูปกติตอบลูที่เราเห็นในปัจจุบันตอนนี้ก็จะมีบลูฟ้า แล้วก็บลูด่างเนาะแล้วก็บลูคริสนะครับผมแล้วก็มีคริสด่าง นะ แต่ถามว่า สวยไหมสวยนะ อีกบลูคริสนี่สวยมากๆเลยนะครับผมบลูคริสกับบลูธรรมดานะครับผม มันสวยเพราะว่าอะไร ตอบลูธรรมดาเนี่ยเราสามารถ graft ไว้เพื่อเป็นการ graft ต่อ graft ตัวเนี้ยผมเอาไว้ graft เลนต้า graft เลนต้านะ graft ต่อเอ่อ graft rainbow graft เลนต้านะครับผมสร้างส่วนใหญ่ผม graft พวกนี้นะ ส่วนพวกอ่าสามเหลี่ยมที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันผม graft ทั่วไปเลยนะเนี่ยสามเหลี่ยมเอาไว้ graft ตอบลูเพราะว่าสามเหลี่ยมมันโตเร็วเนอะเอาปะ เราก็ใช้ตอบลูเป็นหัว แป๊บๆก็โตละ ส่วนตัวเนี้ยผมก็ graft ชิ้นเล็กๆชิ้นชิ้นเนี้ยชิ้นเท่าเนี้ย ชิ้นตรงเขียวๆที่เขาเห็นเนี่ยชิ้นเดียวเท่านี้เอง คือพอต่อ ตัวหัวชิ้นชิ้นตาชิ้นแม่เขามันสวยใช่ไหม ลูกออกมาก็จะสวยแบบนี้ มันก็จะมีอีกแบบหนึ่งเป็นแบบนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็นบลูคริสเหมือนกัน แต่เป็นบลูคริสแบบลำนะครับผมบลูคริสแบบลำเนาะพวกนี้จะเป็นตอลำ ตอลำเนี่ยจะสูงขึ้นนะไม่ไม่มีการเอ่อเป็นเป็นใบพัดแบบนี้นะครับมันอยู่ที่ว่าเราเลือกชิ้นตาแบบไหนถ้าเราเลือกชิ้นตาแบบตัวเป็นใบใบพัด มันก็จะเป็นใบพัด ถ้าเราเลือกชิ้นตาที่เป็นตัวลำตัวนี้มันเป็นติ่งออกมาเล็กๆเขาเรียกเอามากราฟแล้วมันก็งอกเป็นตัวลำนะฮะ เป็นตัวลำแบบ ลำแบบขยักขยักมันมันไม่ใช่ลำแบบเรียบแบบนี้นะ อันนี้คือลำแบบดั้งเดิม อันนี้คือลำแบบแบบใหม่นะฮะ อันนี้เป็นใบพัด ตอบลูอ่ะมีหลากหลายสไตล์มากให้ให้เล่นหานะฮะแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งเป็นตัวพันเต้าอ่านี่นี่ มีมีมีคิดอีกแบบหนึ่งนี่อันนี้ก็เป็นคิดลำเหมือนกันพี่ๆ อันนี้ก็เป็นคิดลำเหมือนกันแต่เป็นลำลำอีกลำอีกแบบหนึ่งลำแบบ ลำแบบเส้นผมน่ะ เอาป่ะ ลำแบบเส้นผม นี่ฮะ เป็นลำแบบขยักขยักแบบเส้นผมหนาๆ คือตอบลูคริสเนี่ยเวลาเรา graft เพื่อนๆมันจะมีอ่าสิ่งที่เราเรา graft ใช่ไหม graft แล้วเราก็ดูว่า ตัวหัวไม้ที่เรา graft อ่ะเขาจะส่งเป็นแบบไหนตัวนี้ผมตัดมาแบบเป็นชิ้นใบพัดนึกออกไหม เนี่ยมันจะเป็นหยิกๆๆแล้วก็เป็นเป็นแนวแนวใบพัด พอมันโตมันก็จะแทงขึ้นแทงขึ้นแทงขึ้นมันก็กลายเป็นใบพัด แค่นี้เองมันไม่ได้เยอะเยอะเยอะวุ่นวายอยู่ที่เราเลือกชิ้นนะครับผม อยู่ที่เราเลือกชิ้นตาว่าเราจะเอาตัวตัวตาแบบไหน ตัวลักษณะไหน ไปแล้วครับ